สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Witcher 3 Wild Hunt ใน part ที่ 24 นะครับ ไปเราเข้าไปหากษัตริย์และเดวิดกันครับ บ่นอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันนะ เป็นทหารอย่าบ่นมากได้ไหม
There you are.
มาแล้วเหรอ
Need something from me, Your Majesty?
มีอะไรให้ข้ารับใช้เหรอฟาบาท
You've never been one to mince words.
เจ้า ไม่เคยพูดอ้อมค้อมเลยนะ
Very well.
ถ้างั้นก็ดี หาฟิลิปป้าไอหาดมาให้ข้า
Find Philippa Eilhart. That's my wish.
นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าต้องการ ข้าเคยสั่งให้ควัก
I ordered her eyes gouged out once.
ลูกตาเขาออกมาแล้ว
But apparently her blindness troubles her not.
แต่ดู ท่าทางการมอง ไม่เห็นจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาเลย
My hunters have detected Lady Ironheart hiding east of Oxenfurt.
นักล่าของ ข้าสืบเจอ ว่าไอหาดซ่อนตัวอยู่ทางตะวันออกของออกเซนเฟิร์ด
They have further established that she has magically sealed the entrance to her shelter.
และพวกนั้นก็สืบ พบอีกว่าเขาใช้เวท ปิดทางเข้าที่ซ่อนไว้อยู่ การ จะเข้าไปก็
Entering it will be difficult.
คงเป็นเรื่องยาก
I believe you might succeed in doing so.
ข้าเชื่อ ว่าเจ้าน่าจะหาทางเข้าไปได้อย่างสำเร็จ พาตัวเข้ามาให้ข้า
Bring her to me, alive.
แบบเป็นๆ
Philippa Eilhart.
ฟิลิปป้าไอหาดเหรอ
What's she looking for here?
เขามาทำอะไรที่นี่ล่ะ
I suspect she wants to find her old friends,
ข้าสงสัยว่า เขาจะมาตามหาเพื่อนเก่า เพื่อก่อตั้งสมาคมขึ้นมาใหม่
reconvene the lodge.
ห รือไม่ก็ต้องการล้าง
Perhaps she seeks revenge on me.
แค้นข้า
Lady Ironheart is known for her persistence.
เป็นที่รู้กันว่าคุณไอฮาร์ดเป็นคนที่ดื้อ ดึง
At times I recall the lessons she gave me when I was a child.
หลายครั้งที่ ข้าเคยนึกถึงบทเรียนเก่าๆ การสอนของเขาช่าง
Her teachings as memorable as the punishment she meted out.
น่าจดจำเฉกเช่นเดียวกับการ ลงโทษที่เขามอบให้
She was subtle,
เขาช่างหลักแหลมและ มีความอดทนมากในเรื่องความโหดร้าย
patient in her cruelty. I took her sight,
ข้าทำลายการมองเห็นเขาแล้วแต่เขาก็ยังเป็นตัวอันตรายอยู่
but she remains dangerous.
ข้าก็ขอแนะนำให้เจ้าระวังตัวไว้แล้วกัน
I'd advise you to be cautious.
Need to think about it.
ขอเวลาข้าคิดก่อน นะ
Don't take too long.
อย่านานนักล่ะ เราคงไม่อยากให้ฟิลิปป้าหนีไปได้
We wouldn't want Philippa to escape. Again.
อีกครั้งหรอกนะ
You may go.
เจ้าไปได้แล้ว ไอ้ยา ขอคิดยาวๆเลยแล้วกันนะ ดูท่าทางจะไม่ใช่ quest หลักด้วย ขอคิดไปสัก3 ปีอะกำลังดีนะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ แล้วเราก็ลง
You're
เอาเว้ยเจ้า
Thanks.
ขอบใจ ไม่เคยเห็นเหล็กดีกว่านี้มาก่อนในชีวิตเลย
Never seen better steel in my life. Blade must strike true, no?
มันต้องใช้ งานดีมากๆเลยใช่ ไหม
It's a matter of the hand, not the steel it's holding.
มันอยู่ที่ ฝีมือน่ะไม่ใช่ดาบ ฮันโน ขมสุดๆครับ ทหารเฝ้าเต็มไปหมดเลยเว้ย
Pardon me.
ขออภัยนะ ใช่ ท่านวิชเชอร์แกโรลแห่งลิเวียหรือเปล่า
Witcher Geralt of Rivia?
ใครวะ ใช่ต้องการอะไรเหรอ
Yeah, what do you want?
I've a message
ข้ามี ข้อความมาถึงท่าน
for you.
Hang on.
เดี๋ยวนะ จากใครล่ะ
Who from?
Read it.
อ่านซะแล้วท่านจะรู้เอง
You'll know.
อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดครับ คือตอนนี้จริงๆเราต้องไปหาพริซิล่านะ เพื่อไปบอกข่าวเรื่องแดนดิไลออน ไหนขออ่านหน่อยสิ เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ มันสำคัญมากจาก TM ทริสมาริโกหรือเปล่า
Sent by Triss, must have been.
ส่งมา จากทริสต้องใช่แน่ๆข้าควรจะไปหาเขา
I should find her.
อยู่ดีๆทริสก็ส่งจดหมายมาครับ แต่ว่าตอนนี้เราควรจะไปหาพริซิล่าก่อนครับ ไป ที่เดิมครับที่ร้านนี้ เอ๊ะ มีป้ายติดไว้อยู่ ร้านปิดครับ เวรกรรม แล้วเราจะขึ้นไปหายังไงล่ะเนี่ย หรือว่าต้องเข้าทางอื่น ลบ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  เข้าหลังร้านได้ไหม โอ้ยเย่ได้ด้วย โหลโทษทีนะ ขอเข้ามาหน่อย เออ ก็ดีเนาะ คนน้อยดีไม่วุ่นวาย เอ้า แล้วทำไมยังมีคนอยู่ฟะ เส้นใหญ่อะเฮ้ย ร้านเขาปิดนะ
Think I know how to free Dandelion.
ข้ารู้แล้วว่าจะช่วยแดนดิไลออนยังไง
Got a plan,
มีแผนแล้วล่ะ
but we need Dudu.
แต่ว่าเราต้องหาตัวดูดู ก่อน
Gotta find him.
This
ไอ้แผนเนี่ย
plan.
คืออะไรล่ะ
What is it?
ด็อปเลอร์ของเราก็จะ
Our Doppler friend will assume Menge's form.
แปลงตัวเป็นเมงเก้
Order Dandelion moved to Oxenfurt.
แล้วก็สั่ง ย้ายแดนดิไลออนไปที่ออกเซนเฟิร์ด แล้วเราก็จะชิงตัวเข้ามาระหว่างทาง
We can grab him on the way.
Brilliant.
ฉลาดมาก
But how do you aim to find Dudu?
แต่เจ้าจะหา ตัวดูดูยังไงล่ะ
You're his friend.
เจ้าเป็นเพื่อนเขานี่ พอจะมีไอเดีย
Any idea where he might be hiding?
บ้างไหมล่ะว่าเขาน่าจะซ่อน อยู่ที่ไหน
With a Doppler, the question's never where, but
กับด็อ ปเลอร์เนี่ย ไม่ใช่ถามว่าที่ไหน
with whom.
ต้องถามว่าเป็นใคร ต่างหาก
In the past, facing trouble, he'd disappear, then
เวลาเขามีปัญหาเขาก็หายตัวไปแ ล้วโผล่มาอีกวันหนึ่งก็กลายเป็นคนอื่นแล้ว
reappear on the morrow as someone else. But this time
แต่ว่าครั้งนี้
he hasn't returned.
เขายังไม่กลับมาเลย
We need to convince Dudu to reveal himself.
เราต้อง โน้มน้าวให้ดูดูแสดงตัวออกมา พอจะมีเพื่อนคน
Any friends we could leave a message with, someone he trusts?
ไหนไหมที่เราจะฝากข้อความไว้ได้
Dandelion,
แดนดิไลออน แล้ว ก็คณะอีริน่าเร
Irina Renard's troupe, that's all really.
นาร์ดก็มีแค่นั้นแหละ
Not certain he was friendly with anyone else.
ข้าไม่ แน่ใจว่าเขาจะเป็นมิตรกับคนอื่นอีกหรือเปล่า
Spent dawn till dusk with the troupe, on stage or in the crowd.
เขา อยู่ที่คณะแสดงนั่นทั้งวันทั้งคืนเลย
So he liked going to the mummings.
แปลว่าเขาชอบไปงานแสดงละครใช่ไหม
Yes, I'm actually surprised he didn't come to us after it all happened.
ใช่ที่จริง ข้าก็แปลกใจนะ ว่าทำไมเขาถึงไม่มาหา เรา
He certainly could have counted on the Fox's help.
ทั้งที่เราน่าจะช่วยเขาได้ ถ้านักแสดง
So if these mummers are ready to help,
พวกนี้พร้อมที่จะช่วย
We need only mention Dudu.
เราก็แค่เอ่ยชื่อดูดูไปอี ริน่ากับพวก
Irina and company are deeply in debt.
ของเขาติดหนี้บุญคุณดูดูเยอะพอตัวเลย เราอาจจะใช้การแสดง แบบแอบแฝง
You know, work a message to Dudu into something.
ข้อความไปให้ดูดูนะ
Lure him out of hiding that way.
เพื่อล่อให้เขาออก มาจากที่ซ่อน
Not a bad idea,
ก็ไม่เลวนะ
but I doubt a few lines would suffice.
แต่ข้าว่าบทพูดไม่กี่ประโยคคงไม่พอหรอก อีกอย่างเจ้าคิดว่า
Besides, do you really think Dudu whiles away his days attending mummings he knows by heart?
ดูดูจะอยู่ เฉยๆแล้วไม่มาดูการแสดงพวก นี้ที่เขารักจากหัวใจงั้นเหรอ
So what do you suggest?
งั้นเจ้าคิดว่าไงล่ะ
We must write an entire new play,
เราต้องเขียนบท ละครขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เลย
from scratch.
เอาให้ยิ่งใหญ่
Something grand, something that will grab Dudu's attention.
เอาให้ดูดู ต้องมาสนใจเลย
So most importantly,
และที่สำคัญ
it must have a splendid title.
ชื่อละครจะต้องแจ่มจรัส
It must be the talk of the town.
เอาให้คนพูดถึงกันทั้งเมืองเลย
If you wish, we can start it right away.
เรามา เริ่มกันเลยก็ได้นะ ก็ได้ เรามาเริ่มเขียนบทกัน พอจะมีไอเดียไหมล่ะ ที่จริงข้ากำลังคิดว่า เราต้องทำให้ดูดูเชื่อว่าเขาสามารถพึ่งเจ้าได้ และเราก็อยากช่วยแดนดิไลออน ข้อความต้องชัดเจน แต่ก็ต้องถักทอไปสู่ใจความสำคัญของเนื้อเรื่องด้วย แปลว่าเราต้องมีเนื้อหาบทละครที่เหมาะสม ตามทันหรือเปล่า ก็ประมาณนั้นแหละ เอาเถอะ ถ้าจะทำให้เนื้อหาของเรามีการแสดงอารมณ์ออกที่เหมาะสม เนื้อเรื่องที่ร่วมสมัยและกินใจน่าจะดีที่สุด เรื่องเกี่ยวกับหัวหน้ากลุ่มโพวิสไหม ใครรู้แล้ว ลอเรนโซ โมล่าไง เรื่องราวของโจรที่หล่อเหลาแต่ไร้ความปราณี และด็อปเปลอร์ก็ไปหลอกเขา แต่แล้วด็อปเปลอร์ก็ต้องหนีไปซ่อนตัว แล้วก็หวังพึ่งความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขา ซึ่งก็คือ Witcher ผู้ซึ่งพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูกสะ ไม่สิ คนรักของเขาดีกว่า เจ้าคิดว่าไง อะไรก็ได้ แล้วแต่เจ๊เลยครับ ฟังดูเยี่ยมไปเลย เจ้าคิดว่างั้นเหรอ โลเรนโซ โมล่า ใช่ หรือไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวก่อน ข้ารู้แล้ว เราแสดงเรื่องเออร์เชนแห่งเออร์เรนเวิร์ดดีกว่า การมั่นหมายของเขา คำสาป ราชินีที่โหดร้าย ระฆังตีตอนเที่ยงคืน แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเขาก็เปิดเผยตัวตน เขาเป็นปีศาจมาเพื่อที่จะขโมยองค์หญิงพาเวตต้าไป ผู้นั้นเลยต้องการฆ่าเขา แต่ทันใดนั้น Witcher ก็ปรากฏตัวเข้ามา แล้วทุกอย่างก็จบอย่างแจ่มจรัส งั้นตกลงตามนี้นะ เมื่อกี้เจ้าจะพูดอะไรนะ เอาเลยครับพี่ ชื่อเรื่องต้องดีนะ ชื่อเรื่องสำคัญกว่าตัวบทละครสิ ข้าพอมีไอเดียอยู่ เจ้าเลือกหน่อยสิ รอบนี้จะฟังความเห็นข้าแล้วเหรอ แน่นอน เราเป็นคู่หูกันนี่ ข้าแค่เป็นคนคุมเท่านั้นเอง ข้ามีสองอัน การช่วยเหลือด็อปเปลอร์ แล้วก็คนปลอมตัวที่ถูกช่วย หรือชัยชนะของ Witcher กันแน่ เจ้าว่าไหนดี พระเจ้าช่วย นี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ย เอาไงดีครับเนี่ย มั่วๆไปแล้วกันนะ ผมไม่มีหัวทางด้านนี้ด้วย เอาเป็นการช่วยเหลือด็อปเปลอร์แล้วกัน มันสั้นกว่า แล้วก็จับใจกว่า แต่มีปัญหาอย่างหนึ่ง ไม่มีด็อปเปลอร์ในเรื่องนั้นเลย มีแค่องค์หญิง แล้วก็เออร์เชียนต้องคำสาป ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้ว เราก็แค่สลับเออร์เชียนเป็นด็อปเปลอร์ซะสิ ข้อความนั้นนะคือสิ่งสำคัญ Witcher มาเพื่อช่วยด็อปเปลอร์ เข้าใจหรือเปล่า ก็ได้ มันจะเป็นละครตลกหรือเปล่า ข้ากำลังคิดว่าจะให้มันดราม่าหน่อยนะ แต่ถ้าเจ้าอยากได้อะไรเบาๆแล้วก็ ฟังนะ เลือกสักที ข้าจะได้เริ่มทำ ต้องตามใจเจ๊เขาละครับ เจ้าพูดถูก
You're right. A drama be better.
ดราม่าน่าจะดีกว่า
Very well.
เยี่ยมเลย
I must get to work.
งั้นข้าจะเริ่มละ
While you
แล้วเจ้าก็
must pick a corner,
ไปเลือกสักมุมหนึ่ง
sit down,
นั่งลง
read silently, or
อ่านอะไรเงียบๆหรือไม่ก็คิดในใจก็พอ
think. All right?
โอเคไหม
Fine,
ก็ได้
since you don't need help with the writing.
ในเมื่อเจ้าไม่ต้องการคนช่วยเขียนบทนี่ แกโร่เดี๋ยว
Geralt, wait.
คำไหนคล้องจองกับคำว่า
A rhyme for Witcher?
Witcher
Did Itcher?
ทำให้คันเดอร์
Ugh, just keep quiet.
เงียบไปเลยไป หลายชั่วโมงต่อมา เสร็จแล้ว
Done. I could make a small masterpiece of this had I a bit more time, I think.
ข้าทำให้เป็นผลงานชิ้น เอกได้เลยนะถ้ามีเวลามากกว่านี้อีกหน่อย
We're fresh out of that.
ก็เราคิดสดเลยนี่นะ
The hidden message to Dudu.
ข้อความลับที่ส่งถึงดูดูน่ะ เจ้าถักทอไปว่าไง
What did you leave in?
Hidden message?
ข้อความลับเหรอ
You were gonna work something in,
เจ้าต้องใส่เข้าไป นี่แบบ ว่า
like come to the Kingfisher at dawn, or...
มาที่คิงฟิชเชอร์ตอน เช้าหรือไม่ก็
That wouldn't be in keeping with the tone of the play, not at all.
มันก็ไม่ เข้ากับอารมณ์ของละครสิจะบ้าเหรอ
You wrote it to contact Dudu.
เจ้าเขียนเพื่อ ติดต่อดูดู
That was the purpose.
มันคือจุดประสงค์ไม่ใช่เหรอ
Fine.
ก็ได้
So how do you see this working?
เราเจ้าคิดว่ามันจะได้ผลยังไงล่ะ
I don't know.
ไม่รู้สิ
I was counting on recognizing the guy's scar,
ข้าก็แค่กะ จะหารอยแผลเป็นของเขาหรือไม่ก็ไปคิดสดตรงนั้นแหละ
or just improvising. Shall we worry about that later?
เรื่องนั้นไว้ทีหลังไหม
First, you must take the script to Madame Irina.
ก่อนอื่น เจ้าเอาบทนี่มาให้คุณนายอีลีน่าก่อน
Sure you know where to find her?
รู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
The troupe performs in the butcher's yard off the main square.
คณะแสดงอยู่ที่สวนบุช เชอร์ถัดจากจัตุรัสไป
Join us later.
แล้วตามมาล่ะ
See ya.
เครียดเลย ความคิดศิลปินผมไม่ค่อยเข้าใจครับ บางทีเขาก็ติดเกินไปเกินความเข้าใจของผม แต่เอาเถอะ ถ้าเขาถนัดด้านนี้ก็ปล่อยเขาทำไปครับ เราถนัดด้านไหนแล้วก็ไปทำงานของเราครับ อ้าว ลืมไปว่าเข้าข้างหน้าไม่ได้ ออกข้างหน้าไม่ได้ มา เอาสคริปต์ไปให้อีลีน่าครับผม โอเค ตรงนี้ครับ
Where you going?
จะไปไหนน่ะ
That's a place of culture,
นั่นมันเป็นศูนย์แสดงวัฒนธรรมนะ
not a trough
ไม่ใช่ที่ให้หมูสกปรกไปเดิน
swine to trudge to.
เล่น เอ้าไอ้บ้า พูดจา เหมือนไอ้นี่ อ้าว ขโมยของแล้วกัน <laughs> ขโมยของต่อหน้าต่อตาเลยครับ ถ้าทางต้องคุยกับมันก่อน
This where Madame Irina's troupe performs?
คณะของ คุณนายเอลีน่าแสดงที่นี่หรือเปล่า
Yeah,
ใช่
but you can only enter with a ticket.
จะต้องมีตั๋วเข้าไปนะ
There's no performance now.
ตอนนี้ยังไม่มีแสดง นักแสดงกำลังฝึกซ้อมกันอยู่
Mummers are just rehearsing.
แต่ก็น่าสนใจที่จะไปดูนะ
Process is interesting to observe, though. So,
ว่าไง
want a ticket?
เอาตั๋วไหม
No performance.
ก็บอกเองว่าไม่มี การแสดงนี่
Said so yourself.
You can still get a ticket.
แต่ก็ยังซื้อตั๋วได้ จะเอาไงล่ะ
What'll it be? Need a ticket?
เอาตั๋วไหม ไอ้ยา ไม่มีช้อยสะกดจิตแต่เนี่ย นี่ผมต้องจ่ายเงิน50เข้าไปใช่ไหมเนี่ย50เลยนะ เอาวะ แต่เพื่อ quest ก็ต้องทำ
Yeah, one.
เอามาใบหนึ่ง
Here.
เอานี่ อย่าไปกวนเขาล่ะฮะ
Just stay out of sight, eh? Awful bashful, these mummers in rehearsal.
เวลาเขาซ้อมกันเขาขี้อาย ไอ้บ้าเอ้ยทำไมไม่มีช้อยสะกดจิตวะ
Almost.
คุณนายเอลีน่า
Madam Irina, can we talk?
คุยกันหน่อยได้ไหม
Geralt of Rivia.
แกโรแห่งลิเวีย แดนดิ ไลออนเล่าเรื่องเจ้าให้
Dandelion's told us so much about you.
เราฟังเยอะเลย
Is he with you?
เขามากับเจ้าหรือเปล่าเปล่า
No, but I hope to bring him back soon.
แต่ข้าก็หวังจะพาเขากลับมานี่แหละข้ามานี่เพื่อคุยเรื่องดูดู
Here to talk about Dudu.
ไป คุยกันที่พักข้าดีกว่าอยู่ข้างหลังโรงละครนี่เอง
Let's speak in my quarters at the back of the theatre. We'll be undisturbed.
จะได้ไม่มีใครมากวน
How can I help?
ข้าจะช่วยอะไรได้บ้าง
We've not seen Dandelion or Dudu.
พวกเราก็ไม่ได้เจอแดนเดเลออนกับดูดูมาสักพักแล้ว แดนเดเลออนกำลังมีปัญหาอยู่นะ
Dandelion's in trouble.
That much I guessed,
ข้าก็พอจะเดาได้อยู่
though I am curious how serious it is.
แต่ข้าอยากรู้ ว่ามันหนักขนาด ไหน
Did he seduce a powerful man's wife and go into hiding?
เขาไป จีบเมียของเสี่ย ที่ไหน แล้วก็หนีไปซ่อนหรือเปล่า
Or did he write an offensive couplet about the priests of the Eternal Flame?
หรือว่าเขาไปเขียน กลอนด่าพวก บาทหลวงของเปลวไฟนิรันดร์ล่ะ
Worse.
แย่กว่านั้นเยอะ
Lots. I'm gonna try to help him.
ข้าพยายามจะไปช่วยเขาอยู่แต่ว่าต้องติดต่อดูดูให้ได้ก่อน
Gotta contact Dudu first.
But he's disappeared as well.
แต่เขาก็ หายตัวไปเหมือนกัน
Have a plan to lure him out of hiding, but I need your help.
มีแผนจะล่อเขาออกมา น่ะแต่ว่า ต้องการให้เจ้าช่วย
Can I count on you?
พอจะช่วยได้ไหม แน่นอนสิแต่เราจะช่วยอะไรได้
Naturally, but what can we possibly do?
ล่ะ
I want to stage a play, something that'll really draw the crowds.
ข้าอยากจัดการแสดง เอาที่แบบดึงคนมาได้เยอะๆเลยเข้าใจแล้ว
I see.
และเจ้าก็หวังว่า
And you hope it'll get Dudu's attention as well, draw him here.
ดูดูจะสนใจงานนี้ ล่อเขามาที่นี่
So it must be an entirely new play?
ถ้างั้นก็ต้องเป็นบทละครเขียน ใหม่เลยนะ
And
แล้ว
who will write it?
ใครจะเขียนล่ะ พริซิลล่าน่ะ
Priscilla, actually.
ที่จริงเขาเขียนเสร็จแล้วล่ะ
She's done writing it. Tells the story of a witcher who rescues a Doppler from certain death.
ละคร เกี่ยวกับวิชเชอร์ ที่ไปช่วยชีวิตดอป เลอร์ออกมา
Sounds interesting.
น่าสนใจนี่
I'll gladly have a glance.
ข้าอยากอ่านจัง แต่เราต้องคิดเรื่องกระจายข่าวออกไป
But first we must think about getting the word out and
ก่อน แล้วก็หาคนคุ้มครองด้วย
organizing some protection.
พวกคนเฝ้าน่ะ
Ushers. Would you mind tending to these matters?
เจ้าจะไปจัดการ เรื่องพวกนี้ได้ไหม
Think we need ushers?
เราต้องมีคนเฝ้าด้วยเหรอ
A play about Dopplers could be controversial,
ละครเกี่ยวกับด็อปเลอร์ก็อาจจะมีดราม่าได้อยู่ หรอกแต่ถึงขนาดต้องมีคนเฝ้าเลยเนี่ยนะ
but are ushers absolutely necessary?
Can't be sure if you've attended many performances, but Novigrad crowds can be particularly
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าดูงาน แสดงมากี่งานแล้วนะแต่คนดูที่โนวิ กราดเนี่ย ค่อนข้างที่จะ
difficult.
รับมือยากอยู่
Rotten apples, tomatoes, eggs, that sort of thing.
ปลาแอปเปิลเน่ามะเขือ เทศไข่อะไรประมาณนั้นน่ะเหรอ ขวานมีดอีโต้
Axes, butcher's knives, and bricks.
แล้วก็ก้อนอิฐต่างหาก
All right, know anyone appropriate?
ก็ได้ พอจะรู้จักใครบ้างไหมล่ะ
Try the docks, perhaps.
ลองไปที่ท่าเรือสิ
You're bound to find some men willing to do any work for a few crowns.
อาจจะพอ หาคนที่นั่นได้คนที่พร้อมจะ ทำงานอะไรก็ได้แลกเงินน่ะ
How can I help you spread the word about the premiere?
แล้วข้าจะช่วยกระจาย ข่าวเรื่องการแสดงได้ยังไงล่ะ
Well, we'd like all the city to hear about it, so we must clearly talk to the Puffins.
ก็ เราอยากให้คนทั้งเมืองได้ ข่าว เราก็ต้องไปคุยกับพวกพัฟฟินนั่นแหละ
Who are the Puffins?
พวกพัฟฟินนี่ใครเหรอ
Street artists.
ศิลปินข้างถนน น่ะ
Get them to announce the premiere, and even the mussels on the harbour piling will hear about it.
ให้เขาไปกระจาย ข่าวซะแล้วแม้แต่พวกหอย ตามท่าเรือก็ จะรู้ข่าวเองแหละ
Where'll I find them?
ข้าจะหาเขาได้ที่ไหน
They did occupy some rooms in the Bits in a townhouse, but I can't be sure they're still there.
เขาเคย เช่าห้องอยู่ที่ย่าน บิทส์นะ เป็นทาวน์ เฮาส์ แต่ข้า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังอยู่หรือ เปล่าเพราะหลังๆข้า
I've not seen them in the streets lately.
ไม่เห็นเขาตามถนนเลย
They may very well have hung up their bogeynotes.
ก็ไม่แน่เขาอาจจะเลิกแสดงไปแล้วก็ได้
See if I can find them,
เดี๋ยวข้าไปลองหาดู แล้วจะไปถามพวกเขาให้
and if they'll work for us. Thanks for helping.
ขอบคุณที่ช่วยนะ เดี๋ยวถ้าหา
I'll come back once I've found some ushers.
พวกคนเฝ้าได้แล้วข้าจะกลับมา
See you then.
แล้วเจอกัน โอ๊ยโอ๊ยอยากกระทบไหล่คนดังใช่ไหมล่ะ ได้ยินชื่อเสียงเรามาเยอะละสิ นี่ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษมองไม่เห็น โทษทีครับป้า ไหนครับคนไหนอยากจะทำงานบ้าง อะไรอะ ต่อยกันอยู่ คนนี้ท่าทางดูแบบว่าบึกบึนไม่เหมือนชาวบ้าน
Good fight.
คู่นี้มันดี นี่ footwork ใช้ได้กันเลย
Some nice footwork there.
จะสู้กับข้าหรือจะสู้กับเฮลล่ะ Witcher ปะทะสัตว์ร้ายแห่งเมจิน่า สัญชาตญาณนักฆ่าปะทะความเกรี้ยวกราดแต่กำเนิด อยากจ้างเจ้าไปช่วยงานหน่อยนะเราจะจัดงานแสดงกัน อยากให้ไปเตะตูดใครบนเวทีเหรอ ที่จริงอยากให้เจ้าไปเฝ้าน่ะดูแลความสงบเรียบร้อยอย่าให้มีใครโดนเตะตูดทั้งบนเวทีแล้วก็ข้างล่างด้วย หาผิดคนเล่าไล่เตะตูดคืองานของพวกเรา มี choice แรกคือเราจ่ายเงินจ้างมาเลยครับ กับ choice ที่2คือเราท้ามันต่อยซะถ้าเราชนะมันก็จะทำงานให้เรา
How about a wager?
พนันกันหน่อยไหม ถ้าข้าชนะฮอลได้
If I beat Hal,
เจ้าไป ทำงานให้ข้าแบบไม่คิดตังค์นะ
you'll come work for me gratis.
ฮาวไม่ค่อยชอบพวกนักแสดง เคยอกหักมาน่ะไม่เล่ารายละเอียดละกัน ต้องมีอะไรพิเศษไปโน้มน้าวเขาหน่อย เอางี้สิ สู้กับเราทั้งคู่พร้อมกันเลย ศึกแห่งศตวรรษ Witcher ปะทะมังกรสองหัวแห่งมาติน่า
What if I lose?
แล้วถ้าข้าแพ้ล่ะ เจ้าแพ้แน่ๆอยู่แล้วแต่เราก็จะไปทำงานให้เจ้า แค่ว่าต้องจ่าย2 เท่านะ คุ้มค่าความเสี่ยงไหมเนี่ย ต่อย1 ต่อ 2อย่าไปกลัวครับเราเก่งกว่าแน่นอน
Fine.
ตกลง
Fight you both.
สู้ทั้งคู่เลย จ่ายตังค์มาก่อนเลย ถ้าแพ้ เราก็จะเก็บตังค์ไว้ โอ้โห นี่ต้องจ่ายล่วงหน้ากันเหรอเนี่ยพระเจ้าช่วย นี่ผมงกเงิน70เพื่อจะเสีย140หรือเปล่าเนี่ย มาถึงขั้นนี้แล้วครับมันต้องลอง
Double your wages,
ลงเงิน2 เท่าเลย
as promised.
ตามที่สัญญาแต่ถ้าข้า
But if I win, I get it back.
ชนะ ข้าเอาคืนนะ เอาจัดการมันเลยเรามีของพิเศษมาต่อคิวอยู่ มา ใช้เวทได้ไหม ใช้เวทไม่ได้ด้วยครับ หลบโอ้ย ย่าโอ้ย เราต้องหาช่องครับโอ้ย เอาทีละคนน่าจะง่ายกว่า ย่าหลบก่อน อย่ามาทีละสองคนเคาน์เตอร์ซะเลยนี่แน่นี่แน่หลบก่อน ย่าหลบสิโอ้ยแย่แล้วโอ้ยแย่แล้ว โอ้ย ลบ ผมจะเสียตังค์140ใช่ไหมเนี่ย เยอะ โอ้ยโดนเคาน์เตอร์แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ไอพี่เบิ้มนี่ก็หลบเก่งจังวะเอ้ยอย่า ไม่เอาไม่เอา แย่แล้ว เติมเลือดได้ไหมไม่ได้ด้วยอะ เอาไว้ตัวเดียว เอ้ยโดนเคาน์เตอร์เดี๋ยว อย่า โอ้ยอย่า สู้ได้ดีนี่เจ้าผมขาว เอาชอบเจ้านะ ดูเขายิ้มสิ เราจะไปพักกันก่อนซะหน่อย แล้วเดี๋ยวจะไปเฝ้าอะไรก็ตามที่เจ้าต้องการ ไม่ต้องห่วงเราจะไปก่อนที่งานเต้นเริ่มแน่นอน แล้วเราก็ยึดตังค์นี่แหละนะจะไม่เฮา140อ่ะ เอาเถอะ ถือว่าจ้างมัน2คนเลยก็ได้ครับคนละ70 70เนาะ ก็ <laughs> คิดปลอบใจตัวเอง เสียตังค์เยอะกว่าเดิมอีกให้ตายเหอะ เอ้าเจอกันอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ ไม่เข็ดใช่ไหมฮะ เผาเลย เผาเลย ย่า สะกดจิต คือก็ไม่เข็ดเนาะ ยังมาที่เดิมกันอยู่ได้ เราต้องมาหาศิลปินข้างถนนครับเพื่อที่เขาจะไปกระจายข่าวให้เรา เดี๋ยวนะเข้าตรงไหนวะ เพลงดีนี่
Nice tune.
แต่โคตรเศร้าเลยนะ
Damn sad though.
Then it successfully conveys my mood.
มันบอกเล่าอารมณ์ข้าที่ถูกต้องเลย
What do you seek here?
เจ้ามาหาอะไรล่ะ
Looking for the puffins.
มาหาพวกพัฟฟินน่ะ นี่ข้าเจอหรือยัง
Have I found them?
We've no coin.
เราไม่มีตังค์น่ะไม่ต้องมายุ่ง
Leave us be.
Think there's been a mistake.
เข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ โทษที
Sorry. Thought our landlord had hired another thug to collect from us.
นึกว่า เจ้าของที่ไปจ้าง อันธพาลมาเก็บตังค์เรา ซะอีก ไม่ได้จะมาเอาตังค์
Don't want any coin from you.
เจ้าที่จริงข้าจะ
In fact, I'm willing to pay you, provided you agree to get the word out about Madame Irina's new play.
มาจ่ายต่างหากถ้าเจ้า ตกลงที่ จะไปกระจายข่าวให้ เกี่ยวกับละคร ใหม่ของคุณนายอีริน่าน่ะ
Oh, afraid that's impossible.
คงเป็นไปไม่ได้หรอก ตั้งแต่เราไปแสดงโชว์
Ever since we premiered our fateful ballad about
แฮมเมลฟาสศักดิ์สิทธิ์ผู้ซึ่งไร้ความ
holy Hemmelfart, who his faith ignores, gorges himself, diddles old whores,
ศรัทธา ตะกะตะกามโกง ค่าตัวคนโส แก่ๆ พวกแก๊งแฟตโซ่ก็ตามมารังควานเราเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนเลย
Fatso's gang has been harassing us incessantly.
แก๊งแฟตโซ่เหรอ
Fatso's gang?
Common thugs on the church's pay.
พวก อันธพาลทั่วไปที่ทางโบสถ์มันจ้างไว้น่ะ เมืองนี้มันเต็มไปด้วยพวกแก๊งแบบนี้แล้ว
City's full of gangs like that now.
ตอนนี้
They threatened me, sir.
มันขู่เนซ่า
Said they round off her pointy ears with a carving knife.
บอกว่าจะเหลา หูแหลมๆของเขา ซะ มันไม่ยอมให้เราแสดง
They don't let us perform. Chase away spectators, destroy our instruments.
ไล่คนดู ทำลายอุปกรณ์ของเรา แล้วช่วงหลังก็มาด้อมๆมองๆหน้าบ้านพวกเราอีก
Lately they've taken to lurking outside our home. We're at wit's end, no clue what to do.
เราจน ปัญญาแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ได้ ถ้าข้าไปจัดการพวกแก๊งเฟสโซให้ เจ้าจะยอมกระจายข่าวบทละครใหม่ของอิลิน่าไหมล่ะ แน่นอนสิ แต่ว่ามันไม่ง่ายนักหรอกนะ คนพวกนั้นน่ะ คุยด้วยไม่ได้หรอก ข้าก็ไม่ใช่พวกพูดเก่งอยู่แล้ว งานของเราจะจบที่ตรงไหนครับเนี่ย บ้านนักเลงก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ พวกแกใช่ไหม อ้าว ทำอะไรอยู่วะ พวกเจ้าสินะ แฟตโซ ดูนี่เราเจออะไร นี่ข้าคิดไปเอง หรือว่าตาเจ้าเป็นแมวเนี่ย ใช่เลย แมวจรจัดต้องไปนอนกับแม่มันแน่ๆเลย ฮ่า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 มาทำอะไรที่เมืองแห่งเปลวไฟนิรันดร์ล่ะ ไอ้ขี้แมว เลิกยุ่งกับพวกพัฟฟินซะ ไอ้พวกหนอนที่ดูถูกท่านเฮลเมอร์ฟาร์นะ เรียกเขาว่าโสเภณีขายตัวเนี่ยนะ เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็ได้ไปอยู่ในกองเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เล่า ไปบอกไอ้นักกวีพวกนั้นให้มานี่เลย จะเอาฟลุตจับยัดตูดมันให้หมดเลย มันจะได้เล่นเสียงใหม่ๆไง เวลามันตดน่ะ ข้อแรกคือไล่มันไป น่าจะท้าสู้อะครับ ข้อที่2คือจ่ายเงินให้มันไปซะ ข้อที่3คือสะกดจิต แน่นอนครับ ผมงกครับ สะกดจิตอยู่แล้วสิ เลิกยุ่งกับพวกพัฟฟินซะ ได้ เราจะปล่อยเขาอะไรวะ มนต์ดำ มันเป็นพวกแม่มดจัดการมัน โอ้ย นึกว่าจะสะกดจิตได้สักคนหนึ่ง โอ้ย ไปแล้วครับ1คนครับ เอ้า ยอมแล้วเหรอ อ๋อสวยงามมาก จัดให้มันแจ่มเลย 1 2 จากนั้นก็พูเต็มไข่เลย ในที่สุดข้าก็สามารถออกจากบ้านได้ โดยที่ไม่ต้องสวมผ้าคลุมแล้ว ขอบคุณมากๆเลย แมวน่าไม่เป็นไรหรอก ไอ้มันเป็นเซ่แล้วก็อย่าคิดว่าเราจะลืมสัญญาล่ะ เราจะไปเป่าประกาศกระจายข่าวละครใหม่ของเอลิน่าเอง ข้าต้องจ่ายเจ้าเท่าไหร่ล่ะ ไม่ต้องสักสลึงเลย เจ้าช่วยเรา เราก็ช่วยเจ้าสิ เดี๋ยวจะพาคนครึ่งเมืองไปดูให้ได้เลย คอยดูล่ะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวสักแป๊บเดียว แล้วเราก็จะไปตามถนนกันเลย เตรียมลุย โอเค เรียบร้อยครับ หาคนเฝ้าได้แล้ว แล้วก็หาคนกระจายข่าวให้แล้วครับ โอเคครับ เราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมสำหรับการแสดงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มการแสดงใน part หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ